สวัสดีครับเพื่อนๆนักตกปลาทุกท่านนะครับและลูกค้าด้วยนะครับ วันนี้อุปกรณ์ตกปลาคลองทวีสำนักคุ้มภัยนะครับวันนี้น้าโอจะมา บอกวิธีการผสม เหยื่อนวดนะครับวิธีการนวดเหยื่อนวดตั้งแต่ต้นยันตกเลยนะครับ ว่าทำกันยังไงบางทีลูกค้าทักเข้ามาถามน้าโอในวิธีทำงานมันบอกลำบากเลยน้าโอเลยทำคลิปวิดีโอลงไว้ให้เลยนะครับแล้วเดี๋ยวจะได้เอาลองมาทำกันดูนะครับ โอเคเดี๋ยวเตรียมอุปกรณ์แป๊บหนึ่งครับเดี๋ยวมานวดให้ดูเลยครับ แรกนะครับที่เราต้องเตรียมเลยครับหนึ่งเลยหัวเชื้อ นะครับ ขนมปังไส้ใต้แบบที่ไม่ต้องปั่นนะครับแบบที่บอกเขามีแบบปั่นแล้วก็มีแต่น้าโอใช้แบบไม่ปั่นนะครับมันหอมกว่า นะครับแล้วก็จะใช้หัวเชื้อน้อยกว่าด้วย นะครับแล้วก็ถุงหนึ่งใบถุงพลาสติก หนึ่งใบนะครับเอาไว้ใส่เท้านะครับไว้เหยียบนะครับอันนี้วิธีไล่น้ำตอนแรกอ่ะน้าเอกใส่หัวเชื้อไปเท่าไหร่
อันนี้
แค่นี้เองนะครับแล้วก็ใส่น้ำไปประมาณลิตรหนึ่งนะ คือน้ำตัวนี้เราจะเอามาทำให้ เหยียบตอนแรกให้ขนมปังมันให้เหยื่อนวดมันนิ่มก่อนนะครับขนมปังไส้เนี่ยมันจะเละเพราะน้ำตัวนี้ก่อนนะครับ แต่หัวเชื้อเนี่ยเดี๋ยวเราจะใส่ทีหลังให้ดูนะครับแต่ตอนนี้เราไล่น้ำก่อนอ้าวน้าเอกด้วย ไล่น้ำยังไงนะครับคือเทน้ำลงไปเลยนะครับ แล้วก็ นำถุงพลาสติกนะครับ ถ้าใครไม่สะดวกถุงก็เท้าเปล่าเลยนะครับชุบน้ำหน่อยหนึ่ง เหยียบเลยครับเหมือนเราใส่ไปในเครื่องนวดนะครับแต่เป็นเครื่องนวดเท้าครับ อัตโนมัตินะครับ ถ้าพูดง่ายๆก็เครื่องนวดส้นตีนครับ อัตโนมือครับ นะ ดูขั้นตอนเนี้ยเหยียบไปเรื่อยๆเหยียบไปเรื่อยๆมันจะแข็งอ่ะ พอมันแข็งเสร็จปุ๊บเราก็ใส่น้ำอีกแต่อย่าเพิ่งใส่หนักนะมือใหม่อ่ะ แต่ถ้ามือเก่าเขารู้น้ำหนักแล้วเขาจะใส่เท่าไหร่เขาจะรู้นะครับแต่มือใหม่เนี่ยใส่กินเนี่ยเขาใส่ไปแค่ครึ่งลิตรก่อน หายไปครึ่งนึงก่อน เดี๋ยวเหยียบไปเรื่อยๆเราจะรู้เองอ่ะ มันจะเละเหมือนแป้งที่เรานวดนะครับทำให้เหมือนแป้งที่เรานวด นะครับแป้งทำ ซาลาเปาอะไรเงี้ยครับ ปลาต้องโกที่แป้งโรตีน่ะเป็นแบบนั้นนะฮะ แต่ความเหนียวความนิ่มความเละแล้วแต่ถนัดแต่โนจะถนัดแบบเละๆเพราะเละๆนะโอจะได้ตัวใหญ่ๆ แต่ข้อเสียของเละๆคือมันตียากนะครับ แต่ถ้าคนปั้นแบบธรรมดาเนี่ยคือปั้น เหยียบแล้วให้มันเหนียวๆพอดีพอดีเนี่ยก็จะตีได้ไกล แต่บางวันเนี่ยปลามันอาจจะไม่กินแบบ แข็งๆไงครับ มันอาจจะไม่ฉวยเหยื่อมันก็จะกินยากนะที่ไปเป็นลูกอ่ะ แต่ถ้าเละๆเลยนะครับ เละๆเลยปลาตัวใหญ่ๆเนี่ยมันไม่ใช่งับเหยื่อมันจะดูดเหยื่อนะครับมันก็จะดูดเม็ดโฟมเราเข้าไปด้วยนะครับ เดี๋ยวดูขั้นตอนตรงนี้ก่อนแล้วจะเหยียบไปเรื่อยๆว่าถึงตรงไหนนะครับเดี๋ยวบอกไปเป็นขั้นตอน ในระดับหนึ่งแล้วนะครับน้าเอกลองหยิบเนื้อขึ้นมาดูหน่อย ลองแย่ๆมือดูครับ เริ่มนิ่มไหม เริ่มนิ่มนะครับ
นิ่มหมดแล้ว
เดี๋ยวน้าโอจะมาดูตอนเสร็จตอนนี้จะไล่หัวเชื้อแล้วนะครับตะกี้ใส่น้ำไปประมาณ ครึ่งหนึ่งของเมื่อกี้นะครับ อันนี้น้าเอกเขาจะลองไล่หัวเชื้อแล้ว เดี๋ยวน้าโอมาแต่งอีกทีหนึ่ง ถังแรกนะโอแนะนำนะ ใส่ให้หมดขวดไปเลยนะครับนี่น้าโอใช้หัวเชื้อของตัวเองนะครับ ใส่ให้หมดขวดไปเลยถังแรกนะครับเดี๋ยวถังที่สองเนี่ยถ้าปลามันเข้าแล้วเนี่ยถังที่สองเราใส่น้อยๆมันก็กินครับ คือเทคนิคการตกปลาบึกเนี่ยคือทำยังไงก็ได้ให้ฝูงมันเข้ามานะครับ วันนี้น้าโอใส่ทุกครั้งแหละที่น้าโอตกกันน้าโอจะใส่ถังแรกไป หมดขวดเลยนะครับให้กลิ่นแรงๆเลยนะครับ มันจะเป็นช่วงเวลาด้วยนะครับถ้าช่วงเวลาที่มันไม่กินก็ไม่เป็นไรครับเราก็ตีไปเรื่อยๆตีถมไปเรื่อยๆนะครับแต่จังหวะที่มันเริ่มกินแล้วเนี่ยเราสังเกต ซุ้มด้านข้าง ถ้าเขาเริ่มกินกันแล้วนะครับถ้าไม่กินก็คือมันเงียบทั้งบ่อนั่นแหละ แต่ถ้าเริ่มกินแล้วเนี่ยตอนนี้ที่เราอ่อยไปเนี่ยถังแรกเนี่ย มันจะเข้ามาหาเรานะครับ คือกลิ่นเราแรงสุดมันก็จะเข้ามาหาเราเร็วสุด ถ้าคนอื่นเขาไม่ได้ถมเนี่ยเขาก็อาจจะสู้เราไม่ได้นะครับแนะนำเลยวิธีนี้นะครับ ไม่ต้องไปเสียดายครับถังแรกครับ จัดไปเลยครับแล้วเดี๋ยวดูถังที่สองอาจจะรัวเลยครับ เดี๋ยวดูตอนเสร็จอีกทีแล้วเนี่ยผมมาดูให้ดูเนื้อเลยว่าเป็นยังไงนะครับ ตอนนี้เนื้อเริ่มได้ที่นะเนื้อโอทำแบบนี้ก่อนถังแรกจะแบบว่าเนื้อธรรมดาก่อนนะครับคือไม่เละแบบเนื้อโอ ดูเนื้อนะครับเอกเข้ามาใกล้ๆครับ วิธีเนี่ยเราเช็คเนื้อนะเราบีบเลย เราให้มันติดมือเราเงี้ยแต่อย่างเงี้ยน้าโอยังว่ามันยังไม่เละยังเละไม่พอมันจะติดแย่ๆอย่างเงี้ยนะครับ จะติดแย่ๆอย่างเงี้ย ถ้าแย่ย้ายเละกว่านี้ได้ยิ่งดีนะครับแต่ตอนนี้เราลองแบบธรรมดาไปก่อนทำให้เพื่อนๆดูก่อนเนี่ย มันจะติดมืออย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นมันจะเกาะตัวเบ็ดได้ดีมากแต่อาการที่เราทำเละๆเนี่ย ก็ไม่ได้แปลว่ามันจะไม่เกาะเบ็ดนะเละๆแต่เหนียวมันจะเกาะเบ็ดเหมือนกันนะครับ เนี่ยครับ เดี๋ยวดูวิธีการตกว่าจะตกยังไงนะครับเดี๋ยวให้ดูเนื้อก่อนเนี่ยเละติดมืออย่างนี้ติดตามขอบอย่างนี้เลย แต่เละกว่านี้ได้ก็ยิ่งดีเละไม่ได้ว่าตียากนะตีก็ไม่ยากหรอกให้มันเละแต่ต้องเหยียบให้มันละเอียดเลยนะครับ เดี๋ยวมาลองดู ไง นายเอกเขาบอกว่าปลามันอยู่ไกลครับโนบอกว่าถ้าหัวเชื้อเราดีนะครับ มันต้องเรียกมันเข้ามาให้ได้นะ ตีไปนิดเดียวเองเบรกไม่อยู่เบรกไม่อยู่ เบรกไม่อยู่ครับ โอ้โหฝนตกกันด้วยครับเอาไอ้เหี้ยกูหลบก่อนแล้ว โอ้โหพอดีเลยครับตัวแรกฝนตกเลย นะ มานั่งได้ประมาณครึ่งชั่วโมงนะครับที่ทำเหยื่อให้ดูนะครับแล้วก็ตีไปไม้ที่สองเนี่ย วันนี้คนเยอะนะวันอาทิตย์นะ โนมาวันอาทิตย์นะครับ มาวันอาทิตย์แต่ฝนแม่งมาอีกแล้ว เดี๋ยวนะโอ้หลบฝนก่อนนี่แม่งได้ไปแล้วตัวหนึ่งนะครับตีประมาณไม่ถึงครึ่งของครึ่งบ่อคือใกล้มากเลยนะครับ คือเราใช้หัวเชื้อของเราเนี่ยเรียกปลาเข้ามา โอ้โหหลุดครับไม่แกล้งหลุดด้วยฝนตกแกล้งหลุด ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเอาไม้หลบฝนก่อน เดี๋ยวมาดูกันว่าวันนี้น้าโอจะได้กี่ตัวนะจากที่เหยื่อที่ผสมเสร็จแล้วนะครับนี่ มันจะออกดำๆอย่างนี้เหนียวเลยครับติดมือเยะเหนอะหนะไปหมดเลยครับ หยุดครับไม่หยุดนะครับมันมาเป็นพักมันจะมาอีก นะตอนวันนี้วิธีของน้าเอกที่เป็นทุ่นนะครับ น้าโอคิดว่ากินดีกว่าหน้าดินเพราะน้าโอ ยังไม่โดนนะครับ ในชั่วโมงหนึ่งน้าเอกมันได้3ตัวละ3ตัวหลุดไป2เนี่ยตัวที่3ยังไม่ได้เห็นหน้าเลยนะ วันนี้อาการแปลกๆกินแล้วปล่อยกินแล้วปล่อยนะครับ แต่ว่าเนี่ยพระโอก็ถังแรกก็พยายามอ่อย ตรงหน้าซุ้มเราเลยนะครับไม่ได้ตีออกไปไกลมาก ก็คือเทสหัวเชื้อไปด้วยเลยนะครับ แล้วก็อดทนนิดนึงถ้ามันไม่กินก็คือมันไม่กินแหละครับทั้งบ่อเลยแหละ เราก็อดทนค่อยๆอ่อยไปหน่อย เปียกหนักอยู่เปล่า มันอยู่ตามเลย ตัวนี้มันมานิ่มไหม เฮ้ยมานิ่มอย่างนี้ตัวน่าจะมีไซส์อยู่นะเอกนะ ถ้าตัวเล็กนะฝั่งเนี้ย ฝั่ง A เนี่ยมันจะสะบัดเลย เอกตามเลยไปโดนเขาละ โอ้โหนี่นะโอมาในรอบ3 เดือน <laughs> มานั่งปุ๊บฝนแม่งตกปั๊บเลย นะเดี๋ยวให้เอกมันเดินไปก่อนนะครับคนเยอะวันนี้ อ้าวเดี๋ยวมาดูว่าเหยื่อที่น้าโอ เนี่ยน้าเอกมันใช้เหยื่อนี้ ของมันเองนะครับแต่ว่าเคลี้ยงอ่อยแล้วก็ตีทุ่นเคลี้ยงอ่อย นะครับประมาณนี้ปั้นใส่ตัวเบ็ดได้เลยนะครับเอ้าเดี๋ยวน้าโอลืมว่าสำหรับมือใหม่เดี๋ยวปั้นใส่ตัวเบ็ดใส่ตะกร้อให้ดูดีกว่า เนี่ยอันนี้ของน้าโอเนี่ยมันจะติดมืออย่างนี้ เหนียวเหนียวอย่างนี้ เนี่ยติดแหย่ๆอย่างเงี้ยนะครับเดี๋ยวปั้นใส่ให้ดูแล้วถ่ายให้ดูดีกว่า สำหรับมือใหม่นะครับมือใหม่ที่จะมาลองตกปลาบึก เหยื่อนวดวังวลีนะครับ วันนี้น้าโอมาวันอาทิตย์มาตอนประมาณ 4-5 โมงละ กะว่าตกกลางคืนนะฝนมันมาว่ะ เดี๋ยวมา ปั้นให้ดูเลยดีกว่านะครับโอเค นะครับ ทุ่นมาครับ วันนี้มันกินทุ่นว่ะ นี่โยนไปต่อจากตัวเมื่อกี้นะครับไปขึ้นท้ายบ่อแล้วก็นี่ต่ออีกตัวหนึ่งเลยนะครับ โอ้โหแม่งหล่อเลยหน้าดินนะโอ้ยังไม่กินเลยนะ กินเหมือนกันมันแวดแล้วปล่อยแวดแล้วปล่อยครับ 3-4 ที แต่เองเนี่ยมันได้ตัวเนี้ย รวมที่หลุดไปด้วย4ละ4ตัวละ โอ้โหมาแรงไว้วันนี้เขามาแรงไว้เขาบอกวันนี้นะโอแห้วแน่ฝนจะตกบอกมากับใคร มากับนะโอไม่เคยแห้วนะครับ เขามาเองแล้วเขาไปจำความรู้สึกของตัวเองนะครับว่าจะแห้วแน่ นี่เป็นไงล่ะหล่อเลยอ่ะดูดิ เฮ้ย อ๋อวันนี้เขาเปลี่ยนคันแล้วนะครับรอเขาขายไปหมดเขาเปลี่ยนแนวเป็นสปรินท์เองนี่คันอะไรนะ เพนเหรอเพนแคทเหรอ เพนแคสราคาแค่เท่าไหร่เองนะ 2,100 2,100 จับคู่กับ รอกเพนสคอนะครับ เฮ้ยเพนเพอร์ซุส คัน 2,100 รอก 2,050 บาทตกคันนี้ประมาณ 4,100 นะครับ ถ้าไปซื้อที่ร้านโอก็ลดให้ประมาณได้อยู่เดี๋ยวมาคุยกันนะครับชุดนี้เล่นวังวลีได้สบายเลยนะ เนี่ยประมาณเนี่ย 4,000 เนี่ยเล่นวังวลีได้สบายๆเลยนะ เพนแคสจะเป็นงานทะเลนะครับแล้วก็คันค่อนข้างเบาเบาที่สุดที่โนเคยจับมาเลยเบากว่าอิเล็กต้าอีกนะครับ แล้วก็ความเหนียวเนี่ยเดี๋ยวดูเอาเพราะว่าวันนี้บอกนายเอกว่าให้เล่นหนักๆไปเลยนะครับหักก็ให้มันรู้ไปเลยแต่ ขึ้นชื่อว่าเพนแล้วเนี่ยเล่นงานทะเลแล้วเนี่ย โอ้มันเอาอยู่อยู่แล้วครับราคาประหยัดประหยัดทั้งชุดเนี่ย ตีไปว่า 4,000 หน่อยๆอ่ะ 4,100 เดี๋ยวมาเดี๋ยวโอลดให้อีก นะครับลองดู โอเคมาแล้วเนี่ยโอ้โหงัดไวด้วยเนี่ยนี่มันไม่ได้ยั้งเลยนะเนี่ย เอ็นกี่ปอนด์ครับนายเอก50 ปอนด์นะครับเล่นกับคันกับรอกตัวนี้นะครับเอาเดี๋ยวมาดูกันเดี๋ยวปลดให้นายเอกก่อนนะครับที่ปลดแม่งหายไปไหนวะ ของคุณเนี่ยคุณเอก ฮะ วันนี้คุณหล่อๆเลยคนเดียวเลย6 ตัวแล้ว กูยังไม่ได้สักตัวเลย โอ้โหทุ่นมาแรงนะครับ นี่ไอ้เหี้ยเมื่อกี้ที่ก่อนมามึงบอกเลยมันจะกินไหมพี่ <laughs> แหมมันจะกินไหมพี่มันจะแห้วไหมมึงยังพูดอยู่เลย นะบอกแล้วมากับน้าโอมันต้องได้นะครับแต่น้าโอไม่ได้ไม่เป็นไร คนมาด้วยต้องได้นะครับเอาวันนี้บอกเลยตอนช่วงเวลาเนี้ยนะทุ่นมาแรงมาก แต่ถามว่าน้าโอทำงานน้าโอก็อ่อยเยอะเหมือนกันนะ ไม่ใช่ว่านั่งๆอยู่เดี๋ยวไปตีมันจะไปกินนะ ต้องใช้ความพยายามนะครับ เนี่ยฝากเพนแคสไว้ด้วยเพนแคสนะครับ 2,100 นะครับ รอกถูกๆเพนสคเพนเพอร์ซุสนะครับ 2,050 บาท นะครับทั้งชุดเนี่ยประมาณ 4,100 เองนะครับ เดี๋ยวมาที่ร้านนะโอลดให้อีกนิดหน่อยครับหรือแถมของให้นะครับ ลองดูเอาเองแล้วกันว่ามันโอเคไหมบางคนบอกว่า ไม่เคยใช้เอาไม่เคยใช้ก็ดูเลยนะครับเพนเนี่ยเรื่องยี่ห้อเพนเนี่ย เรามั่นใจได้อยู่แล้วนะความแข็งแรงนะครับมันเป็นคันสำหรับตก ทะเลนะครับใส่ PE ก็ได้ใส่ N ก็ได้นะครับเขาว่าเพนแคสตัวนี้มันกิน N เหรอเอก ตอนนี้มันแก้แล้วนะ ใช่ป่ะ ไม่มีขุยแล้วนะครับเดี๋ยวน้องลองเช็คดู โอ้ยไม่มีแล้วเล่นตั้งหลายตัวแล้วเนี่ยขุยไม่มีตัวนี้น่าจะแก้มาแล้วนะครับก่อนหน้านี้เขาบอกว่ามันกินเอ็นแล้วเป็นขุยหมดเลยนะครับไกด์แต่นะโอมาลองแล้วเนี่ยเล่นหนักด้วยนะ ก็ไม่เป็นขุยนะครับ ก็เดี๋ยวฝากไว้เพื่อนๆลองมาดูเองนะครับที่ร้านนะโอมี นะครับ เดี๋ยวปลดปลาให้นายเอกก่อน เดี๋ยวถ่ายตอนนายเอกแม่งตีเนี่ยแม่งกิน6 ตัวเลยกินอยู่คนเดียวทั้งบ่อ ครับเงียบมากเลยฝนมันจะตกนะครับ นี่สองฝั่งเลยครับมีฝั่งบีนู้นก็คนเต็มเลยนะครับ เงียบวันนี้ต้องใช้วิชาอย่างสูงเลยนะครับใครนั่งนิ่งๆเนี่ย ได้นั่งยาวๆแน่เลยนะถ้าไม่อ่อยครับ แต่บอกเลยหน้าดินตอนนี้เงียบ นะครับมาทุ่นมาแรงมากเลย เอกมันซัดคนเดียวเลย6ตัว ใช้กับหัวเชื้อน้าโอเองนะครับหัวเชื้อ KP ไหนดูดิใช้สีส้มนะ สีเขียวนั้นมันจะเน้นไปทางกระโห้ปลาสวายนะครับ นี่สีเขียวมีสองสีนะครับ ก็ลองดูไม่มีขายที่อื่นนะครับน้าโอไม่ได้เน้นขายนะครับน้าโอเน้นทำใช้เองแล้วก็มีจำหน่ายที่ร้านอุปกรณ์ตกปลาคลองทวีสำนักคุ้มภัยสาขาคลองทวีเท่านั้นนะครับ ใครโทรมาแค่นี้ก่อน มาแล้วเรือตัวแรก ตัวแรกของหน้าดินนะครับเดี๋ยวดูเดี๋ยวจะมีไซไหมถ้ามันดูเหมือนเบาๆเลย เดี๋ยวเบรกมันไม่เซ็ตเลยนะเนี่ย อุ้ยเบรกหนักว่ะ โอ้โหมาตอนกินข้าวกับตอนฝนตกเลยนะ ลั่นมาแล้วตัวแรกของน้าโอครับ แล้วมันจะมีตัวต่อไปครับ มาใส่กางเกงลื่นซะด้วย อือหือ ในนี้หนักหน่วงไซส์เล็กๆเงี้ย ตัวแรกตัวแรก แรกพอดมาแล้ว โอ้โหตัวเล็กนิดเดียว แรงดีจัด เอ้า ตอนฝนตก ดูดิ โอ้ยหัวเชื้อเรามันได้อยู่นะเอก มันได้เลยแหละมันต้องลองอ่ะ คนอื่นเงียบหมดเลย โอ้โหแล้วมากินตอนฝนตกที่เปียก แม่ไปโย พดหน่อยพดหน่อย เปียก
เข้าป่าหรือว่า
ไป นี่เลย
ท่อม่วง ว่าเข้าป่า แล้วไม่ไป
โอ้ยนึกว่าผมแม่งวิ่งไปเลย โอ้โหดูปากเลย เฮ้ยปากมันเละแล้วแหละ โอ้เมื่อกี้ ทีอีแม่งล็อกแม่งจม ดีนะไม่พุ่งไปทั้งคัน เขามาอีกแล้วครับเขามาแบบสายนุ่มนวลครับ สปอนเซอร์ล้มปุ๊บเขาซัดปั๊บครับ นี่เขาลงทุนไปซื้อขวดสปอนเซอร์เลย ให้มันดังเป่ง ไม่งั้นไม่ได้ยินครับ ซัดปั๊บเลยครับ โอ้โหลากยาว นะครับ เน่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  เบรก HT 100นะเพนเพอร์ซูตอะเบรก HT 100นะครับ ก็ในราคา 2,050 บาทนี่ถือว่ารุ่นนี้เป็นรุ่นที่คุ้มที่สุดเลยนะครับ คุ้มมากๆนะครับมีประกันด้วยนะครับของเพนเลยนะครับ พร้อมกล่องเลยนะครับพร้อมใบประกันเลยนะครับ 2,050 บาท ส่วนคันเบ็ดเนี่ยเดี๋ยวขอดูคันเบ็ดนิดนึงเอก สวยนะ นี่นะฮะนี่ยังไม่ได้แกะพลาสติกออกเลย นี่นะครับเพนแคสนะครับ ราคา 2,100 ถ้วน 2,100 ถ้วนนะครับ เป็นกาไฟน้ำหนักเบามากแล้วก็เหนียวเหนียวมากเอกมันแทบจะปิดเบรกเล่นเลยอ่ะ เนี่ยดูเอา ครับลอกกับคันอยู่ประมาณ 4,100 นะโอ้โหเป็นไง นี่ไหนๆวันนี้มาสอนวิธีการทำเหยื่อนวดแล้วก็ รีวิวลอกไปเลยในตัวลอกกับคันไปเลยในตัวนะครับอันนี้เขาเพิ่งเปลี่ยนแนวนะครับเปลี่ยนแนวมาเล่นสปินบ้างนะครับ เขาบอกเขาอยากลองเพนว่ามันจะหักไหมเขาบอกวันนี้เขาจะงัดให้หักเลยแม่งงัดมา 7-8 ตัวแล้วยังไม่หักเลยเนี่ย เอา นี่ฝนตกก็เอา นะฮะ กับหัวเชื้อ KP นะครับสีส้มนะครับ ฝนตกก็แดกแดกกระจาย นะครับเราไม่ได้มีขายที่อื่นนะครับมีแค่ที่ร้านสาขาคลองทวีเท่านั้น นะครับก็บอกแล้วนะผมไม่ได้เน้นขายตัวนี้นะครับ เน้นให้ ไปลองใช้กันดูนะครับเพราะว่าราคาเนี่ยโหน่ก็ทำเท่าทุนเลยไม่ได้กำไรอะไรนะครับแต่อยากให้เพื่อนๆไปลองดูเพราะมันดีจริงนะ ไม่ได้ชมของตัวเองนะแต่ถ้า ไม่ได้หวังผลกำไรอ่ะ มันจะได้ของดี นะครับโหน่ทำมาไม่ได้หวังผลกำไรเนี่ยมันจะได้ของดีเลยเพราะใส่วัตถุดิบเข้าไปเนี่ย เต็มๆไปเลยนะครับในราคา80 บาทก็ใส่แม่งไป80 บาทเลยนะครับ มันจะไม่กินดีได้ไงอ่ะ นะครับ เอาเปลี่ยนข้างอีกแล้วครับไม่ถนัดขวามาเป็นเล่นซ้ายแล้วครับโอ้โหเป็นไงล่ะ นี่ ตัวนี้บอกเขาบอกขอแบบนุ่มนวลหน่อยนะครับ อ้าวเดี๋ยวดูตัวต่อไปดีกว่าไม่ต้องดูปลาหรอกเพราะว่ามันปลดยากมากเลยนะครับฝนมันตกด้วย เยอะไปก่อน มาดูหน่อยทุ่นลอยด้วย โดนคีบมาครับ เอกขี้โกงครับเอาไปเกี่ยวตูดมันมานะครับ ตัวนี้ฟาวครับโอ้โห โอ้โหขนาดเกี่ยวตูดมึงงัดแล้ว คันคงคันแม่งก็ไม่หักนะพูดถึงนะ โอเคนะคุ้มราคาอยู่นะทั้งชุด 4,100 โอ้บอกว่าจะให้ดูวิธีการเกี่ยวเบ็ดสำหรับมือใหม่นะครับ เมื่อกี้นะโอ้ลืมถ่ายไปหน่อย น้าเอกใช้เบ็ดเกียว 4O นะครับใช้เม็ดโฟมเกี่ยวเข้าไปอย่างนี้นะครับ นะจะดูได้ว่าได้กี่ตัวนะครับ อย่าเกี่ยวแขนด้วยนะครับ เบ็ด 4O นะครับ ใช้เม็ดโฟมประมาณ 4-5 เม็ดนะ4 เม็ดอ่ะลอง4 เม็ด ให้ มือใหม่ดูหน่อยนะครับเผื่อจะหันมาเล่นปลาบึกบ้างนะครับ ก็จะได้ดูคลิปนี้ไว้นะครับ สำหรับเหยื่อนวดก็ นี่หยิบขึ้นมาเลย1ก้อนนะครับ เกี่ยวที่ตัวเบ็ดก่อน ก้อนเล็กก้อนใหญ่แล้วแต่ถนัดนะครับ นี่ใส่เข้าไปอย่างนี้เดี๋ยวช้าๆดิ ห่อเข้าไปเลยนะครับห่อเข้าไปแล้วทำไงต่อ บีบจะให้โชว์ให้ดูด้วยดิ บีบมันจะเป็นก้อนอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็แต่งให้มันตรงหน่อย แล้วก็มาใส่ที่ตะกร้อนะครับ นี่ตะกร้อก็ใส่เข้าไปเลย นะครับแล้วก็บีบห่อเข้าไปเลยง่ายๆแค่นี้เองนะครับ นี่ ถ้าลายของนายเอกที่ตกเนี่ยถ้าตอนกลางวันถ้าปลาขึ้นน่ะ ใช้ลายตอปเปอร์ประมาณ เมตรครึ่ง2 เมตรประมาณนะ แล้วแต่จังหวะถ้าฝนตกๆก็เล่นลายลึกหน่อยก็ได้นะครับดูจังหวะปลาเอาครับ ว่ากินช่วงไหนอันนี้นี่ลายประมาณ2 เมตรนะครับ อันนี้เขาใส่ทุ่นนะครับแต่ถ้าไม่ใส่ทุ่นก็ใส่เหยื่อเหมือนกันนะครับ ก็เหวี่ยงไปเลยแล้วก็ทิ้งรอเลย นะครับ แต่เทคนิคการใส่ทุ่นเนี่ยต้องเคลี้ยงอ่อยด้วยนะครับ พอเราตีไปปุ๊บเราก็หยิบมาก้อนหนึ่งแล้วเคลี้ยงอ่อยไปที่ทุ่นนะครับมันจะกินไวกว่า นะครับแล้วก็ไม้ต่อไปปลามันก็จะเข้าไปเรื่อยๆเนี่ยพอเราเหวี่ยงไปเรื่อยปลามันเข้าเป็นฝูงแล้วต่อไปเราก็จะตกสบายแล้วครับ อ้าวฝากไว้เท่านี้แล้วเดี๋ยวดูกันต่อครับว่าได้กี่ตัวครับวันนี้โอ้โหฝนตกหนักเลย บอกแล้วนี่ ไม่เล็กไม่เล็ก โอ้ยมี50เนี่ย นี่ไง กูบอกแล้ว ทำไมมันเยอะจังเลยนี่ เป็นไง พอได้ไงเป็นไง โอ้ โหเชี่ยเหนื่อยเลย ไงดู เองเยอะแป๊บเดียวตัวเล็กไง ของพี่เป็นไงปลาร้อยเดี๋ยวเข้าแล้ว เจอกัน หอบเลย ปลา โอ้วันนี้เอกแม่งได้เป็นสิบสิบตัวเลยอะ
ก็คามืออะครับ
คามือเลยอะ แม่งกินอยู่คนเดียวทั้งบ่อเลยไม่ใช่ทั้งบ่อหรอกมันก็ เขาเงียบๆกันอะแม่งตีกินตีกินนะโอ้ก็ไม่ค่อยนะ โน่ได้ประมาณ 4-5 ตัวนะ แต่เอกนี่มันตีเป็น10ตัวเลยเนี่ยวันนี้ทุ่นมาแรงมากเลย ที่ สอนวิธีทำไปเมื่อกี้เนี่ยนะครับลองไปเล่นกันดูนะครับแต่ถ้าวันไหนทุ่นไม่กินมันกินหน้าดินเราก็ต้องสังเกตนะ สังเกตซูมข้างๆว่าเขาใช้ทุ่นหรือหน้าดินวะ ถ้าอยู่ดีทุ่นเงียบไปเลยนะแล้วคนใช้ตะกร้อหน้าดินกินเนี่ยเราก็ต้องเปลี่ยนนะครับดูนเอกเยอะนะครับ ครับคันเพนแคสนะครับที่น้าโอบอกนะครับ ลอกเพนเพอร์ซุสนะครับ N นี่มันของอะไรนะ ไทลีนนะครับ50 ปอนด์นะครับ แล้วเล่นสายโหดเลยแม่งเล่นหนักแม่งเยอะแป๊บเดียวเองอ่ะเข้าเลยอ่ะ คันกับลอกนี่เอาอยู่เลยนะครับคุ้มมากเลยราคาเนี้ยนะฮะ ถ้าใคร เริ่มต้นจะใช้คันเบ็ดอ่ะน้าโอแนะนำเลยนะยี่ห้อเพนอ่ะ คุณภาพกับราคาเนี่ยสมราคามากๆเลยนะครับคุ้มมากๆเลย ลอกราคา 2,000 เนี่ย 2,000 ไกล50 บาทเนี่ยตีไป 2,000 เนี่ย สมราคาที่สุดเลยนะครับ ตัวคันเบ็ด 2,100 ก็สมราคาเลยครับน้ำหนักเบา นะครับเบาวิวเลยล่ะ ลองมาเยอะที่ร้านนะโอดูนะครับลองมางัดดู มีอยู่ที่ร้านนะครับ อ้าวตัวนี้ตัวใหญ่ไหมดูเด้เมื่อกี้นะโอได้ตัวใหญ่ไปแล้วอุ้ยนี่ก็ใหญ่เหมือนกัน นี่ไม่เล็กไม่เล็ก โอ้ยนี่เนี่ยมันเล่นโหดมันตัวนี้มี30-40มันเนี่ยเอก ยาวเนี่ย ใหญ่นะเนี่ยดูคันเด้ ดู action คันนะ เนี่ย โอ้ยกูก็เสียวหักเหมือนกันนะเนี่ย เพราะแต่มัน โอ้โหแม่งแทบยกขึ้นมาเลยมันก็ไม่หักนะครับ อ่ะปลดแล้วเนี่ยมันเล่นประมาณเนี้ยเล่นได้ขนาดเนี้ย เพื่อนๆก็ลองพิจารณาดูนะครับลูกค้าลองพิจารณาดูครับในราคาเท่านี้นะครับ ถ้าฝึกเล่นมือใหม่หัดตกก็ไม่ต้องไปซื้อแพงเดี๋ยวเราเก่งๆแล้วเราค่อยซื้อแพงๆก็ได้นะครับแต่ว่าในราคา 4,000 รวมรอกรวมคันเนี่ย ถือว่า ติดชาร์ตอันดับเลยนะครับในราคา 4,000 บาทนะครับถือว่าคุ้มสุดๆเลยนะครับ อ้าวเดี๋ยวดูตัวต่อไปวันนี้เขาหล่อเลยเอกดุดจุงนะครับ ปิดทริปด้วยตัวนี้เลยนะครับ เอาวันนี้นะโอมา ถ่าย YouTube ที่นี่นะครับก็มีวิธีการทำเหยื่อนวดนะครับมีรีวิวลอกกับคันด้วยนะครับ แล้วก็ วิธีทำหน้าสายหน้านะครับ ปั้นตะกร้อยังไง วิธีตกยังไงนะครับเพื่อนๆก็ลองศึกษาดูนะครับสำหรับมือใหม่นะครับ วันนี้น้าโอจะกลับแล้วเพราะว่ามัน3 ทุ่มแล้วนะครับเขาจะปิดแล้ว แล้วน้าโอฝากร้านไว้หน่อยนะครับอุปกรณ์ตกปลาคลองทวีสำนักคุ้มภัยนะครับ ท่านใดที่จะมาดูสินค้าก็มาที่คลองทวีได้เลยนะครับอยู่ ก่อนทางเข้าสนามหลวง2นะครับ หรือไม่โทรหาน้าโอก็ได้นะครับ096 929 0803นะครับหรือไม่ก็ นี่นะครับตามนี้เลยครับ Facebook YouTube นะครับ Shopee Lazada นะครับชื่อเดียวกันหมดเลยนะครับลอง search หาดูนะครับจะใครอยากได้สินค้าตัวไหนก็ถามน้าโอได้นะครับหรือใครอยากจะถามวิธีการตก วิธีการทำเหยื่อหรือวิธีการ ใช้หน้าสายแบบไหนวิธีการตกแบบไหนถามน้าโอได้เลยนะครับไม่ต้องเกรงใจนะครับน้าโอยินดีตอบได้เสมอนะครับ เอาที่น้าโอทำได้นะครับถ้าน้าโอทำไม่ได้น้าโอตอบไม่ได้นะครับเอาที่น้าโอตกเป็นนะน้าโอจะสอนให้ฟังนะครับ ก็วันนี้ฝากไว้แค่นี้ก่อนครับสวัสดีครับ